อ่านออกใหม่หรือวะ เร็วน้อง อันนี้อะไรอย่างน้องเอา ต้มทักซ่องน้ำก่อนก่อนมันเครื่องปรุงแล้ว อืม เห็ดตะปู
เอ็ดกิมจิ อันนี้ก็ตู้ลิง
เห็ดงูลิงหรือเห็ดกระตัน บวบบวบห้อมไม่นี่ใช่บวบนี้บวบห้อมไม่มีช่วงนี้ใช่บวบนี้วะ มาแล้วเก็บแล้ว ปีนี้ เก็บได้เลยนี่ รดน้ำทุกวันนี่ของ เก็บได้เลย เก็บแล้ว ดอกดอกได้ทุกวันนี่ดีปีนี้ ดอกก็เก็บนี่มาได้ทำกินกันแล้ว เอาลูกโดดในไส้เป็ดวีเลยลูกโดดนี่ นี่ทำข้าวเบื่อนี่เก็บดีพี่ทำข้าวเบื่อก่อนจิ้มข้าวเบื่อก่อน ป่าตำข้าวเบื่อนี่ อืม อันนี้ทำข้าวเบื่อ นี่ข้าวเบื่อ มันโปรดเลย แต่นข้าวเหนียวข้าวโพดนี่มันดี เครื่องปรุงมีเห็ดหูหนูหรือเห็ดกระตันเดือโดด อันนี้เห็ดอะไรนี่ เห็ดอะไรนี่ เห็ดกิมจิน้ำเต้าหรือว่าบักอึ บกบวบ ใส่ข้าวเบื่อลงไปเลย ใส่น้ำตาก่อนหรือใส่บักอึก่อน เปื่อยเปื่อยยาของใส่ก่อนอันนี้ ใส่ลงไม้ลงไป น้ำไม้นิดหน่อยตั้งให้ตั้งน้ำไม้ส้มลมแกงนี้ ใส่น้ำปลาร้าลงไป ใส่มือเลย นี่แหละ signature นัดเนียนอาตาโลนัดเนียน ใส่เห็ดหูนูลงไปหรือเห็ดกระตัน เห็ดกิมจิไล่เห็ดเลยไล่อย่างเลยบวบกัน น้ำไม่ยานั่งเคี่ยวพุดเลย รู้สึกว่ามันยี่ไม่นัว น่าว่าไม่ถึงข้องใส่นี้ก็เป็นลาบ ไม่ถึงข้อง ถึงข้องอะไรแต่เนี้ย อ่า signature อยู่ไหน พบแล้ว signature พบแล้ว พบแล้ว signature พบแล้ว signature หยอดอม ดูว่าผักขา ผักขา เนี่ยผักขา ตัดเสร็จเรียบร้อย ผักขา ใส่หยอดอมใส่แล้วผักอีตูผักคนตูก็ใส่ไปแล้วสุดท้าย ยังจะรอกินอย่างเดียวแต่นี้โอเค ลองตักเลยที่ อืมเอาตักใส่ถ้วยเลยที่ชิมหน่อยก่อนที่ เหนียวกันจุกแล้ว ใส่กระติบ เรียบร้อย
น้ำท่วม
มาเลือกมา มาเลือก
ร้อย
อืม
กาติดแต่นี่
เหนียวร้อน เหนียวก็ร้อน
ไม่เหรอ
รับเดียวรับ ฮัลโหล อันอันน้อย
อืมลูกโดดกันเนาะ อืม เหนียวกันอ๋อ เหนียวก็ร้อน ลอง เห็ดงูนู่เลยดิ
ผมทราบว่าปลาหลังอยู่ราคา ราคาอะไรมันไม่ต้อง